แล้วถ้าเราอยากจะให้วิญญาณที่อยู่ไกลๆได้บุญเวลาตอนที่เราสัพเพทำยังไงอะคะ
เราก็นึกไปนึกไปแผนที่โลก นึกไป สามโลกธาตุ ก็คือโลกมนุษย์ข้างบนข้างล่างเวลาเรานึกอะ เพราะบางคนไม่เข้าใจเอ๊ะนึกสามโลกธาตุนึกยังไง ถ้าเรา ไม่สัมผัสไม่ได้เราก็นึกข้างบนข้างล่างเรามนุษย์ ทุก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 ภูมิมันไปจากมนุษย์ไง พวกภูมิละเอียดข้างบนก็ไปข้างบน พวกที่หยาบข้างล่างก็ไปข้างล่าง แต่ข้างล่างไปไม่ได้ พวกที่หยาบอยู่ใกล้ๆเราคือพวกเปรตเอาอสุรกาย พวกสัมภเวสี พวกที่ยัง สัมภเวสีพวกที่ยัง ยังไม่หมดอายุ อายุยังไม่หมด <coughs> ตอนที่เขาเปลี่ยนร่างเปลี่ยนโดยกรรมตัดรอน กรรมตัดรอนคือกรรมในอดีตที่ตัดรอน ที่ท่านบอกว่าทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิด เราทุกคนเนี่ย มีนะฮะที่มัน memory อยู่เนี่ยบันทึกไว้อยู่เนี่ยมีนะฮะ ยังไม่ตายเนี่ยมีนะฮะแต่มีคลื่นแบบไหนกันเนี่ยที่บันทึก ตั้งแต่ปานาถึงสุรานั่นแหละ แล้วก็บุญเล็กบุญน้อยที่เราบันทึกไว้เนี่ย ทั้งบาปทั้งบุญทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วที่บันทึกไว้เนี่ย มันมาเมื่อไหร่ก็ พร้อมพร้อมรับนะฮะ ใช่ไหม ถ้าแม่ชีมีทานเยอะๆนะพอมันมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็รวย รวยในพริบตานั่นนะ ถ้าปาณาติบาตหนักก็หน่อยก็เห็นหลังไวๆแม่ชีก็เปลี่ยนร่างแล้วล่ะ ประมาณนั้นแหละ ตอนที่เปลี่ยนเปลี่ยนหมดอายุหรือไม่หมด ถ้าไม่หมดก็คืออยู่ในสัมภเวสี ยังไม่ไปไหนยังเกิดไม่ได้เพราะอายุ ยังไม่ถึง คือถ้าเหลือสักห้าสิบเนี่ยนะหรือเหลือสักสิบเนี่ย จริงๆแล้วตายหกสิบมาตายสักห้าสิบประมาณเนี้ย ไปในโลกวิญญาณแล้วมันต้องคูณไปด้วยห้าห้าสิบคูณเข้าไปนะ มันนับโลกวิญญาณไม่ได้นับโลกมนุษย์ เพราะนั้นมันเป็นหลายร้อยพันปีนะบางบางบางวิญญาณ เขามีบุญนะ บางคนมีนะบางคนก็มีบุญมากบางคนก็มี บาปมากกว่าบุญคือมันไปจากคนแต่มัน ตายโดยกรรมตัดรอนเนี่ยนะ เวลาเราไปเปลี่ยนเนี่ย ในศาสตร์หลวงพ่อเปลี่ยนเนี่ยนะ ไม่ใช่เปลี่ยนให้เขาไปเกิดในที่ดีนะไม่ใช่นะคนเข้าใจผิด ในศาสตร์หลวงพ่อเวลาเปลี่ยนเนี่ย ไม่ว่าวิญญาณไหนก็ตาม จะเป็นสัมภเวสีเปรตอสุรกายก็ตามจะเป็น วิญญาณของเทวดาคือใส่ชฎาก่อนเลย เพราะบุญหลวงพ่อ เสร็จแล้วบางวิญญาณก็หายวับลงไปข้างล่าง ถ้าไม่มีบุญเลยนะหายวับไปเลยข้างล่าง <laughs> ถ้ามีบุญนิดหนึ่งเนี่ยนะก็อยู่ที่ จาตุม นี้ถ้าอยู่จาตุมเนี่ยถ้าคนชำนาญในศาลหลวงพ่อสมัยก่อนนะเขาจะเอ้าโมทนาบุญกับหลวงปู่ดูหลวงพ่อโมทนาบุญกับข้าพเจ้าเขาสาธุเนี่ยมันก็สว่างขึ้นไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ บอกเขาติดตามเราเลย ติดตามไป ติดตามเราพรรคพวกเราเอาบุญด้วยกัน เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนท่านให้สัมภาษณ์วิญญาณพวกนี้บางวิญญาณเนี่ย พอมันมีบุญนิดหน่อยพอมันเปลี่ยนเป็นเทวดาปั๊บ โมทนาบุญกับหลวงพ่อกับเราทั้งหลายปั๊บมันสว่างขึ้น แล้วมันก็สวดมนต์กับเราทุกครั้ง นี้ไปถามมันว่าจะเกิดไหมจะเกิดไหมบอก มันบอกไม่อยากเกิด เพราะมันเกิดเนี่ย มันบังคับไม่ได้ว่า มันไปตามกรรมไง <coughs> บางบางวิญญาณมันก็บอกจะสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงยุคภาษี บางวิญญาณนะฮะ เพราะวิญญาณ แถวนี้ทั่วไปเนี่ยนะ ถ้าเขามาสวดกับเราเนี่ย เขาจะนอนมามาทุกคนไม่ใช่น้อมที่หลวงตาองค์เดียวนะ เข้าใจนะวิญญาณไม่มีรูป มันเป็นนามธรรม เวลาเขานึกเขาก็นึกทุกคนน่ะ ทีนี้ทุกคนสวดมนต์ ใช่ไหม แล้วก็ พลังงานของบุญมาทุกคน เขาน้อมไปทุกคน แต่ก็ยังน้อยกว่าเราสวดนะฮะ แต่อายุเขายืนนะ ยืนขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะ ในอนาคตเขา เขาอาจจะเลือกเกิดได้ นานเข้า หลายสิบปีร้อยปีข้างหน้าเนี่ยเขา พร้อมที่จะเกิด เพราะตอนที่เขามีบุญเนี่ยเขาเกิดเนี่ย มันลงข้างล่างไม่ได้มันต้องเกิดเป็นมนุษย์ <laughs> โลกวิญญาณเบื้องสูงแต่ว่าเบื้องละเอียดเนี่ย มันก็จะนั่นกว่าข้างล่าง เบื้องสูงเนี่ยลองมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าบุญยังอยู่ โดยอาศัยพวกเดียวกันแต่ข้างล่างเนี่ย คุณจะขึ้นมาก่อนไม่ได้ คุณต้องหมดก่อน ยกเว้น เราจะแผ่บ่อยๆแผ่เจาะลงบ่อยๆ ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นในโลกวิญญาณเนี่ยลำบากกว่าโลกมนุษย์ ลำบากเยอะนะ เราจะเห็นทั่วไปเวลาเราเดินไปมันจะเป็น มืดนั่งกระจองงองแงงประมาณนั้นนะ ตามถนนหนทางเหมือนกับที่เขามันเก็บขยะไปกินนั่นเนี่ยประมาณนั้นนะ ลำบาก ขอใครไม่ได้ คือตอนที่ออกจากร่างเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย ธาตุมันบีบเนี่ย มันเป็นทุกข์ใช่ไหม มันเจ็บนะ พอออกปั๊บเนี่ย มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีไม่มีธาตุให้เปลี่ยน คิดดูที่ว่ามันทุกข์อยู่อย่างนั้นน่ะจนกว่าจะหมดกรรมที่ตัวเองทำในโลก เนี่ยภูมิพวกนี้แหละแต่ว่าพวกเองต้องไป ไปเปลี่ยนให้เขา คือไปเปลี่ยนให้เขาไม่ให้เขาตกภูมิ เมื่อก่อนท่านตอนนั้นพวกเราก็จะไปตามโรงพยาบาลมั่งตามสี่แยกประมาณเนี้ย เวลาเสาร์อาทิตย์เลิกงาน ก็เดินไปอย่างนั้นอ่ะ นี่เขารู้หรอกไอ้คนนี้มันเดินเสาร์อาทิตย์มันมาเดินทำไมมาเดินไปเดินมาแต่ <laughs> เขาเขาไม่เข้าใจ เราไปเราก็สัพเพไปสวดแล้วก็สัพเพไป เรามีอะไรถาม
เวลาที่สวดมนต์ทุกครั้งอะค่ะ ต้องนึกว่าตัวเองเนี่ยแผ่พลังไปทั่วทุกสารทิศทุกทิศทุกทางหรือเปล่าคะ จะได้
ถ้าทำได้นะ
บุญมาก
ถ้าทำได้นะ สาธุด้วยนะ ที่ถามเนี่ย คนที่จะทำได้จริงๆนะฮะ คือคนที่ชินนะฮะ คนที่ชินในการสร้างบารมี คือชินในการบันทึกบุญ ที่ท่านให้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญทุกครั้งเนี่ยบ่อยๆเนี่ยท่านให้เกิดความเคยชิน ทีนี้ในอนาคตข้างหน้าสิบปียี่สิบปีนู่นน่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายเรากระทบเราบันทึกบุญแล้วนะ คนที่ถามเนี่ย รู้ แต่มันทำไม่ได้นะฮะ ถ้าไม่ชินนี่ทำไม่ได้ด้วยเด็ดขาด รู้ว่ามันเป็นบุญ แต่อย่าลืมว่าตาหูจมูกลิ้นกายเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เราบันทึก เรื่องโลกตลอดเลยนะฮะ ใช่ไหม ความรู้สึกทางโลกยิ่งเราเรียนโลกมากเนี่ยเรียนหนังสือมากเนี่ย ยิ่งบันทึกมาก ถามว่ามันหยุดไหมไม่หยุด นอนก็ฝันนะฝันโลกใช่ไหมทีนี้เรามาสวดมนต์สักปีสองปีหรือสิบปีเนี่ย คุณจะชำนาญไหม ตาหูจมูกลิ้นกายบันทึกบุญได้ไหม เหมือนกับ ความรู้สึกทางโลกสมัยที่เราเป็นฆราวาสนะ มันไม่ง่ายนะท่านบอก มันต้องชินจริงๆนะ เห็นปั๊บโอ้สาธุเห็นปั๊บ เกิดธรรมสังเวชละ เมื่อก่อนเห็นปั๊บถ้าเป็นเป็นคนป่วยก็มีความรู้สึกป่วยอะ มีความรู้สึกอะใช่ไหม แต่ถ้าตอนนี้ถ้าเราฝึกไปนานๆเห็นปั๊บเนี่ยเกิดธรรมสังเวชละเกิดการแผ่เกิดการปรับปินปรับภพปามปรับ ปรับขึ้น คือปรับธาตุแล้ว มันเป็นลักษณะงั้นท่านจึงให้ทำบ่อยๆไง ถ้าเราไม่ทำบ่อยๆเนี่ยมันจะไม่ชินยังไงก็ไม่ชิน เราเราพิจารณาตัวเองเนี่ยเราฝึกฝึกเนี่ยมากี่ปีล่ะ ใช่ไหมเราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเราฝึกมากี่ปี เราสวดเฉพาะตอนที่สวดหรือเปล่า เราแผ่ตอนที่สวดหรือเปล่า เราไปไหนเราแผ่ไหมเราสวดมนต์ไหมเราโมทนาบุญไหมเราบันทึกบุญไหม เนี่ย มันรู้เลยอ่ะ ถ้าเราไปแล้วกินปั๊บ มอง พอกินอร่อยแล้วก็ลืมแล้ว ลืมแผ่ให้สิ่งที่เรากินแล้ว นั่นไม่ใช่ท่านบอกไม่ใช่ นั่นมันยังไม่ชำนาญ ที่เรานอนทุกวันนอนสวดแล้วหลับ มันก็ไม่ฝันร้ายแล้ว ทีนี้ ในอนาคตท่านบอก กำหนดฝันฝันได้เลย กำหนดฝันนะฮะเวลานอนเนี่ย นึกถึงหลวงปู่เราสวดมนต์ปั๊บวันนี้จะต้องไป เรียนอาคมวันนี้จะต้องไป สวดมนต์วันนี้จะต้องไปปรับวันนี้อธิษฐานท่านญาติเราในอดีตนะ มันตกค้างที่ไหนในโลกเนี่ย ไปนะ มันไปนะตอนเรานอนเนี่ย เนี่ย แล้ว แล้วศาสตร์ของหลวงพ่อเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์ท่านบอก ซึ่งมันไม่มีใครสอนนะ ไม่มีนะ ในพระไตรปิฎกท่านก็สอนเรื่อง อธิบายเรื่องพระเจ้าในอนาคตอนาคตวงศ์แค่นั้นเองนะ หลักปีกย่อยเนี่ยมันไม่มี <coughs> มันมีกับชาดกใช่ไหม ชาดกเราไปอ่านเนี่ยบารมีพระเจ้าสร้าง ทานบารมีศีลบารมีเนคขมะอะไรพวกเนี้ยไอ้ปีกย่อยที่ท่านท่านพูดเนี่ย ไม่มีใครสอนนะ มันต้องไปเรียนกับโพธิสัตว์ท่านบอก เพราะโพธิสัตว์ท่าน ฝึกมาก่อนเรา เราจะรู้ทีนี้เราฝึกเป็นนานๆเข้าหลายวันหลายเดือนหลายปีถามว่า ตาหูจมูกลิ้นกายเราเป็นบุญไหม เป็นบุญมากกว่า โลก มากกว่าบาป เป็นบุญมากกว่า เพราะมันทำได้ตลอดเวลาท่านบอก ทำได้ตลอดเวลาเลยแม้แต่หลับมันก็ฝันไปทำบุญ ทำงาน คิดว่าชีวิตนี้เป็นยังไง ท่านบอกเองไม่ต้องกลัวแล้ว เองไม่ต้องกลัวอะไรเลยท่านบอก พวกเยอะขึ้นทุกวัน ผีฮะผี ผีมันจะอยู่กับเราทุกวันนะ มันไม่ไปไหนหรอกเพราะจิตเรา อยู่ในบุญตลอดเนี่ย มันก็อยู่ข้างเราตลอดนะ พวกกันอยู่ตามวิมานโน่นนี่มันมันก็มองเราอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมมันมองนะมันไม่มาหรอกแต่มันมอง เองทำบุญเมื่อไหร่ข้ากันน้อมมาเมื่อนั้นแหละ โอ้ยสบาย <laughs> เวลานึกอะไร มันก็ยังจะเป็นอย่างนั้นนี่คือศาสตร์ของหลวงปู่หลวงพ่อโดยตรงนะพูดถึงนี่อธิบายแบบ แบบเข้าใจง่ายๆว่าเถอะถ้าไม่เข้าใจแล้วก็แย่แล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยเข้าใจง่ายที่สุดแล้วเนี่ย ลืมเชื่อที่ลืม ถ้าไม่ทำจริงๆนะลืม ยังไงก็ลืม ตาหูจมูกลิ้นกายก็ไปแล้วลืมแล้ว เอาถามไม่ใช่ถาม
นึกยังไงถึงจะแผ่ให้ได้บุญมากๆอะคะ
เอาคนนึกบ่อยๆเนี่ย เก็บบ่อยๆท่านท่านหลวงพ่อท่านบอกเอ็งเก็บบุญบ่อยๆตลอดเวลาเอ็งอย่าไปนึกว่าบุญเล็กบุญน้อยเก็บหมดเลยท่านบอก สมัย หลวงศิษย์หลวงพ่ออยู่นะท่านเขานี่ ไปกราบท่านปั๊บหลวงพ่อ ผม จะไปกราบหลวงพ่อเกษมสมมตินะหลวงพ่อจะ ท่านเล่นเลยสาธุด้วยเลยสาธุเข้าไปไม่ได้ อ่าท่านเล่นแล้ว <laughs> ท่านเก็บหมดแหละ เพราะนั้น <laughs> อารมณ์ท่านถึงดีตลอดละท่านไม่ <laughs> ท่านไม่มีอะไรเลย ท่านอยู่กลางๆกลางๆกับ อยู่ระหว่าง อุเบกขากับเมตตา เพราะท่านเป็น พรหม พรหมปัญโยลักษณะนั้นนะ ท่านจะทรงพรหมวิหารตลอดนะ ใครจะเอาตัวอย่างท่านก็ได้นะ ง่ายนะ <laughs> เวลาเองเองไม่ต้องไปหรอกท่านบอกเองอยากกราบองค์ไหนเองนึกไปท่านก็รู้แล้วเองไป ไม่ต้องเสียสตังค์ด้วยท่านบอก
แล้วการนึกแผ่ไปทุกทิศทุกทางนี้นึกยังไงคะ
อ้าวทุกทิศ รอบตัวนะรอบทิศทางไง สามโลกธาตุไง ทุกทิศทุกทางไง
ญาติธรรมอะค่ะสงสัยว่าเวลาเขาทำงานนะคะบางทีก็สวดแต่ก็ไม่ค่อยมีสมาธิอะค่ะอยากรู้ว่าวิญญาณน่ะยังจะน้อมบุญตรงนี้ไหมอะค่ะ
น้อม น้อม เราทำงานเราสวดไปด้วยนะมันก็มีพลังงานของงานพลังของบุญ ถามว่า วิญญาณมันมันจะเอาพลังงาน พลังงานของงานไหม ไม่เอา <laughs> มันก็เอาพลังงานของบุญดิ ใช่ไหม แม่ชีเวลาจะกินพี่ยังเลือกกินเลย เวลาจะกินยังเลือกเลยฮะ วิญญาณเหมือนกัน เจ็บปวดมันไม่เอาหรอก เราความสุข เราความเบาความสบาย